ศาสนพิธี ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 บทที่ 4 เทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา
บุญ ไปชมรมศิลปะกันไหม เขามีสอนทำกระทง เอาไว้ลอยกระทงเย็นนี้ด้วยนะ
จริงด้วยสิ วันนี้วันลอยกระทง ว่าแต่การลอยกระทงมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วทำไมต้องลอยกระทงกันด้วยนะ
การลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมานานแล้วล่ะ ถ้าอยากรู้ครูจะอธิบายให้ฟังนะ พิธีลอยกระทงตามประทีป การลอยกระทงตามประทีปเป็นประเพณีมีมาแต่โบราณ สำหรับประเทศไทยมีหลักฐานการจัดพิธีลอยกระทงตั้งแต่สมัยสุโขทัย วัตถุประสงค์เพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนัมมทาในชมพูทวีปอีกในหนึ่งเพื่อขอขมาพระแม่คงคาซึ่งพวกเราอาศัยใช้สอยในการดำรงชีพเป็นการแสดงว่าคนไทยเป็นผู้มีความกตัญญูต่อสิ่งให้ประโยชน์ตนแม้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็ตาม คติความเชื่อทางพุทธศาสนา ในอรรถกถาปุณโณวาทสูตรกล่าวว่าสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังแม่น้ำนัมมทาพญานัมมทานาคราชทูลอาราธนาให้เสด็จไปสู่นาคพิภพด้วยความศรัทธาเลื่อมใสเพื่อถวายบูชาสักการะพระองค์เสด็จไปตรัสเทศนาโปรดพญานาคราชพร้อมบริวารแล้วขณะเสด็จกลับพญานาคราชได้กราบทูลขอสิ่งระลึกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเป็นอนุสาวรีย์สำหรับบูชาสักการะในการต่อไป พระพุทธเจ้าทรงประทานให้ตามความประสงค์โดยประดิษฐานรอยฝ่าพระบาทไว้ณริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานั้นให้เป็นที่สักการะบูชาของพญานัมมทานาคราชและบริวารสืบมา
คุณครูช่วยอธิบายความเป็นมาของพิธีลอยกระทงตามประทีปแบบละเอียดละเอียดได้ไหมคะ
ได้สิ เอ พิธีลอยกระทงของไทยเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีในรัชสมัยของพระมหาธรรมราชาลิไทยที่ 5 นิยมทำกันเป็นประเพณีในวันเพ็ญเดือน 12 โดยปรากฏในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระมหาธรรมราชาลิไทยและเป็นพระธิดาของพระศรีมโหสถตำแหน่งราชครูตระกูลพราหมณ์ได้เรียบเรียงเรื่องเกี่ยวกับราชประเพณี 12 เดือนในราชสำนักพระมหาธรรมราชาลิไทยความตอนหนึ่งว่า ถึงวันเพ็ญเดือน 12 พระร่วงเจ้ารับสั่งให้บรรดาพระสนมนางในเฒ่าแก่แม่เท้าทั้งหลายตกแต่งประดับกระทงดอกไม้ธูปเทียนนำลอยน้ำหน้าพระที่นั่งตามประเพณีของกษัตริย์โบราณที่มีมาจากข้อความนี้แสดงว่าการลอยกระทงตามประทีปเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทในวันเพ็ญเดือน 12 ของไทยทำกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีและในหนังสือพระราชพิธี 12 เดือนพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ก็ทรงกล่าวถึงพิธีลอยกระทงตามประทีปไว้แสดงว่าพิธีนี้ได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาโดยตลอด พิธีลอยกระทงตามประทีปเรียกกันทั่วไปว่างานลอยกระทงในภาคเหนือจัดเป็นงานใหญ่เช่นจังหวัดเชียงใหม่เรียกว่างานประเพณียี่เป็งถือเป็นงานประเพณีสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งชาวไทยและชาวต่างชาติรู้จักกันดีจังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือก็ได้จัดงานประเพณีลอยกระทงเช่นเดียวกันส่วนจังหวัดสุโขทัยเป็นต้นตำรับของพิธีลอยกระทงตามประทีปได้จัดงานพิธีเผาเทียนเล่นไฟเป็นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดในช่วงเทศกาลลอยกระทงเป็นงานประเพณีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
ที่จริงแล้วก็คือ ประเพณีที่แสดงออกถึงความเคารพบูชาต่อรอยพระบาทนั่นเอง ถ้าคุณครูไม่อธิบายให้ฟัง หนูคงไม่รู้เลยค่ะ
ใช่แล้ว ในสมัยก่อนก่อนลอยกระทงตามประทีปบูชาพระพุทธบาทโบราณมีการกล่าวคำบูชาด้วยแต่ปัจจุบันการลอยกระทงโดยทั่วไปเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเฉพาะคนหนุ่มสาวจะชวนกันไปลอยกระทงเป็นคู่คู่และส่วนใหญ่จะอธิษฐานเกี่ยวกับความรักจึงทำให้ไม่ค่อยมีคนนึกถึงวัตถุประสงค์แท้จริงของประเพณีการลอยกระทงตามธรรมเนียมโบราณ
รู้แบบนี้แล้ว ตอนลอยกระทงเย็นนี้ผมจะตั้งใจบูชาให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการลอยกระทงครับ
ดีมากเอาละถ้างั้นรีบไปเถอะเดี๋ยวจะทำกระทงไม่ทันเพื่อนๆเขานะ
ครับ
ค่ะ